ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันอังคารที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยนางสาววิลวรรณจินประโคน เจ้าหน้าที่บริหารจัดการข้อมูลสำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐจังหวัดสุรินทร์ ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ PMQA จังหวัดสุรินทร์ ณ ห้องประชุมข้าวสารหอม ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ จากนั้นเวลา 10:30 น.นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อสร้างการรับรู้การใช้แพลตฟอร์มด้านแรงงาน www.jobsurin.com และมอบหมายให้นายพงศักดิ์อัมพรัตน์ผู้อำนวยการกลุ่มงานปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล เข้าร่วมอบรม ณ ห้องประชุมช้างชมพู อาคารเรียนรวม คณะเทคโนโลยีการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเปิดงานดังกล่าว และในเวลา 13:30 น.นางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแบบอารยเกษตร ตามแนวพระราชดำริระดับจังหวัด ครั้งที่ 1/2567 ณ ห้องประชุมรวยปราสาทชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ จากนั้นเวลา 17 นาฬิกานางวิลวรรณแสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้นายจิรศักดิ์อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิชาการสถิติและวางแผน ร่วมประชุมประชาคมรับฟังปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะของประชาชน และมอบหมายให้นายวรัญญูอินทยุง สถิติอำเภอสำโรงทาบ ร่วมกับส่วนราชการระดับจังหวัด ส่วนราชการระดับอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่อำเภอสำโรงทาบ เข้าร่วมรับฟังปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะของประชาชน และประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มาร่วมงานรับทราบเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันโลกออนไลน์และภัยไซเบอร์ รวมทั้งวิธีปฏิบัติหากตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ พร้อมทั้งสำรวจความต้องการการช่วยเหลือของประชาชนจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานการจัดเวทีเสวนารับฟังปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะของประชาชนในครั้งนี้